ลูกหนี้มีเฮนะครับ เพราะว่ามาแน่นอนกับมาตรการแก้หนี้ของรัฐบาลนายกอนุทิน ในระยะเวลา สี่ เดือนนี้ครับ โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้เสีย เอ็น พี แอล ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งมีจำนวนมากถึง สามล้านแปดแสน รายครับ โดยจะมีการตัดต้นลดดอกขยายระยะเวลาการชำระให้ค่างวดต่อเดือนคุณเนี่ยถูกลงครับ จากของเดิมอาจอยู่ประมาณ สองพัน บาท ก็จะเหลือเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น โดยรูปแบบนั้นจะมีการจัดตั้งเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์ AMC รูปแบบใหม่ขึ้นมา วันนี้ สี่ ตุลาคม หกแปด นะครับ ทางปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทบอกว่า นโยบายนี้จะใช้งบประมาณจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟู และพัฒนาระบบสถาบันการเงินหรือ เอฟ ไอ ดี เอฟ กว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ ซึ่งเป็นวงเงินที่เหลืออยู่จากการดำเนินโครงการคุณสู้เราช่วย โดยวงเงินนี้จะนำมาเป็นเงินทุนในการบริหารหนี้ของคนตัวเล็กที่กำลังลำบาก ซึ่งกระทรวงการคลังได้รับความร่วมมือจากธนาคารแห่งประเทศไทยในการแก้ไขระเบียบและผ่อนคลายเกณฑ์บางข้อที่ยังเป็นอุปสรรคอยู่ครับ ให้สามารถดำเนินการจัดตั้ง AMC ได้โดยเร็วที่สุด ทางนี้รูปแบบการเข้าไปแก้ไขปัญหาหนี้ประชาชนรายย่อยนั้น จะดูแลกลุ่มหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ที่เรียกกันว่า เอ็น พี แอล มูลหนี้ไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาท ซึ่งครอบคลุมลูกหนี้สถาบันการเงิน และผู้ให้บริการทางการเงินที่ไม่ใช่สถาบันการเงินก็คือกลุ่ม Non-Bank จำนวนรวม สามล้านแปดแสน รายเลยนะครับ คิดเป็นมูลหนี้รวม หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท โดยแบ่งเป็นลูกหนี้จากธนาคารพาณิชย์ หนึ่งล้านสี่แสน ราย มูลหนี้ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท และลูกหนี้ Non-Bank สองล้านสี่แสน ราย มูลหนี้ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท รวมทั้งลูกหนี้ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษที่เรียกว่า เอส เอ็ม บางส่วนด้วย ก็คือมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะกลายเป็นหนี้เสียในอนาคตครับ สำหรับหลักการการบริหารหนี้เสียจะมี สาม รูปแบบนะครับ ก็คือธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่มีความพร้อมในการจัดตั้ง AMC เข้ามาดูแลลูกหนี้ของแบงก์เอง อย่างที่สองก็คือดำเนินการผ่านบริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือแบม และบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด หรือว่าแซมครับ เข้ามารับธนาคารขนาดกลาง และอย่างที่สามครับ คือบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีจำกัด หรือ อารี AMC รองรับลูกหนี้เสียจากแบงก์ขนาดเล็กและแบงก์รัฐ แนวคิดหลักของ AMC ในรอบนี้ คือการเป็นกึ่งกึ่ง AMC เอื้ออาทร โดยมีวัตถุประสงค์หลัก คือเพื่อให้ลูกหนี้รอด ไม่ได้มุ่งเน้นการแสวงหากำไร แต่เป็นการนำลูกหนี้กลุ่มนี้ออกมาพักเอาไว้ก่อน เพื่อให้พวกเขาได้มีโอกาสปรับปรุงตัว และกลับมาเข้มแข็ง คุณลวรณปลัดกระทรวงการคลังบอกต่อนะครับ การดำเนินการดังกล่าว จะช่วยให้ลูกหนี้สามารถหายใจคล่องมากขึ้น ผ่านการตัดหนี้ ลดต้น ลดดอก และกระจายหนี้ออกไป ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการใช้จ่าย และการลงทุนของลูกหนี้ในระยะยาวได้นะครับ ทางนี้เงื่อนไขในการดูแล